เอา
เขาดงเข้าป่า
เอาสวัสดีตอนเช้าๆอีกพี่น้องวันนี้แจ้งมากอะพยายามมองก่อนเพราะว่าขึ้นบกไว้แต่ลมแห้งเลย อากาศเปลี่ยนอีกแล้ว
ดูวังนี่บ่มีปลาเลยวะ
มีฟ้าแล้วบางไม่ทำเนาะ
เมื่อคืนนี่ก็มาถึงเลย
มันคือนี่บ่ถือ
เรื่องเดียว
เออวังนี่บ่มีปลา
สังเกตหน้าเราใสเย็นยามเช้าเลย
ได้กลับอยู่นี่วะ
ปลาตัว
โอ้หอยจู หอยจู มันน้อยๆเนาะมันบ่ใหญ่เนาะ
ยังก็
หอยจู
หมอกก็ขึ้นหน่วยใหญ่ได้
ยังไงวะ ก็เอาไปการเอาตัวนั้นใหญ่อยู่ โอ้เมื่อออกตัวดอกเล็กถูกคักได้
โอ้ยหนาวเย็น อากาศเปลี่ยนอีกแล้ว คนไหนเห็นอยู่บ่ ว่าให้แต่ปลาตอง เขามุมแล้วเนี่ย เด้ อ ใช่ใส่หมอกรุ่นนี้แบบบ่ลงน้ำ
ให้ได้ปลา
<laughs> หนาวเนาะ
ให้ได้ปลา
บ่ลงบ่ได้หนาว โอ้คนอาคนยามมอกยามกลับเพิ่น ใส่กลับเจ้าบ่ฮักคนใหม่มันมาลืมได้ โอ้เสียอยู่เลย หวยเป้าปลาขมุมบ่เอาเลยหวยเป้า
เออเปล่า
ง่ายขึ้นพุ่นบ่ง่ายขึ้นพุ่นเนาะ
เออใหญ่ขึ้นคน
ง่ายขึ้นพุ่นก็ เรื่องเชื่อเรื่องพุ่นเลยใกล้ๆเนี่ย ฮักหวยเป้า เยิ้มเลยมันป่าป่าใหญ่ๆ บ่แม่นแต่เฮาผู้เดียวหากินเนาะ
ก็ละอาย
ว้าเบิ่งมึงหอย ที่ลึกเลย
หอยลูกมัน
หน่วยยังบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ลูกหอยบักหลายๆ โอ้พอดีเลยเก็บเลย หอย
มันตัวนึงตัวละพ่อใช่ไหม ได้โนตัวนึงมา วาดเนี่ยเพิ่นใส่กับพอบใส่หม้องพอบบาดเนาะโอ้ยตามหน้ามันคัก บ่ได้ก็บ่ถือแต่เถื่อใส่พูดลุกทึ่งบุญเผย
ก็ได้อยู่ดอก ไม่ใช่ว่าเขาผมยังรู้ว่า
ตรงบ้าฮะ
นก เขาเด้ตัวมัน คือ สักลายขึ้น
ถึงบ่ เป็นแต่ปลาเสื่อมตัวใหญ่ๆนะใส่แข็งตัว โอ้ ปลาเสื่อมเต็มหมด หลายอยู่ ไปพาดเฮาผู้หนึ่งใส่กับลืมกับเรามาถามคนบ่ได้ใส่บ่ได้แหละเพิ่นว่าบ่ฮู้ติ สบายเนาะยามมองบ่ลงน้ำเนาะ เลยบ่ติว่า เดี๋ยวจะล้างกลับ <coughs> ครบอยู่บ่ พอจะได้กินเนาะ อ้าวพี่น้องทีมงานเฮาก็ใจดีขนาดใด เพิ่นเลาะยามเหมาะยามเช้าเห็นนั่นเข้าทีมขี้เหงื่อลายเพิ่นก็เก็บไปจูดเพิ่นว่าโอ้ สุดยอดเนาะเจ้าก็เนาะ คักเด้เพิ่นเห็นเขาทีมตัวเทพ มันบ่เปื่อยได้100 ปีแต่10 ปีก็บ่เปื่อยได้น้ำเจ้านะ โอ้ <coughs> คราวแล้วพี่น้องมาเจอในพานของแท้แล้วบาดนี่ โอ้ เพิ่นว่าสิเก็บไปจูดเพิ่นว่านี่ โอ้ พุ่น กระเป๋าเขาถิ่มไปเลยเอ้า โอ้ไพ่หนอ
มองเลย มองด้านเดียวเป็นช่องซ้ำ ขาดกับปูเห็ด
มันก็ตายครับ
บุญเสียจากล้างบอกกลับเจ้า
จุงมาเขายังกันหนัก
ฮะ
มัน
เลย
พอพูดกันจังหู
เนาะ
แล้วตอนแล้วนึกแล้วก็
ได้เติบเนาะ
แต่แล้ว
โอ้ เติบเก่าอ่ะโอ้สุดยอด เอามาฮอตบอลเลยพี่น้อง โอ้ บอลผ่านนอนคืนนึง แต่ผ่านเขายังปลดปลาแล้วเขาจะมาหนึ่งเขาหนึ่งน้ำเรามัน เอาหนึ่งเขาก็ ตัวอาหารเขากัน เมื่อคืนนี้ยังได้อบเห็น ได้อยู่ นี่แหละบอลนอนเมื่อคืน แต่ว่าก็ลายอยู่นะพี่น้องกระตุกเขาก็ ที่เขากินน้ำแล้วเขาจะสิเก็บนะ กระตุกมีเป็นทงกับทงยางกระตุก เขาทิ่มมาลายอยู่ ปุ๊เต็มหมดเลยเขาสิเก็บหมด ไปเฮิงเลยเขาทิ่ม เราจะจูดหมดจะหน่อยก่อน ไปก็ขึ้นบ่ มันให้บ่ มันกระโดกนะนกเคี้ยวนะเนาะ ว่ามากิน
น้อยๆหักดังเลย
ดังเอาด้วยสะพอนซิด้วยจอม
เอาได้แหละนี่แหละ
เนี่ยนะ
บวบางก็นี่แหละ
10 เงิน
หลายคนไม่ฉีกมันเป็นแบบนี้นะ ตกปูแบบนี้
บ่ตกมันบ่ปีนกลับไปกลับมานั่นแหละเจ้าบ่เป็นนั่นน่ะ เอาก็เมื่อยแล้ว เบิ่งคือง่ายๆนึง
โอ้นกในห้องโชคมาจักเลย เพื่อที่เขา อุ่นคืนเนาะ อุ่นมันหอมกันเนาะ โอ้พี่เขาเลย
เขา เขาเย็นเขาเย็น
คักมาป่ากินยังกระแสบเนาะ เอาไปน้องเขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วเขา แต่สิพยายามกลับเพราะว่ากลับเพราะพยายามใส่หวาน เพราะว่ามันล่มแห้งยามเช้ามันจะขึ้นเทิงผู้ลมมันแห้ง
โอ้ก็
กระโปงกระลายเนาะ
ปลามัน
อ๋อเธอ
มันกินนะ มันอันตรายกว่าหมูเลย
โอ้คืออยากกินลามเหรอ อ๋อลามตามใจนะพบเห็นกันยังเอายังสุดยอดเนาะ นี่ก็ยังลายเลยกัน ปลา ปลาข้าวกังว่ายังครบหมดเลย อาอยู่ ผักธรรมชาติปลอดสารพิษ เอาลาบน้ำเลยเนาะ
น้ำไม่
ปิ้งนั่งกินกันเนาะ อุ่นเด้ แต่อู้เล่าก็อุ่นอยู่แล้วอู้เล่าบ่ถือก็ได้ผม เอาผม
ก็เอาไว้กินตอนเที่ยงก็ได้กินมื้อนึงก็ได้กินมื้อก็ได้
จังน้อยนี่แหละ
แล้วแต่มักเนาะ
ปลาเสื่อม
หัวมัน
โอเคเลย
ไง
แต่จริงอัน อบเห็นเฮาก็ยัง เครียดก็ยังอยู่แต่ว่านายพรานมาใหม่เพิ่นอยากกินลามมัน ปลาเสื่อมเนี่ยเอ้า ตามใจ เนาะ
นี่สุดยอดแล้วนี่เนาะใครก็สะออนนี่ก็อยู่เหือนนี่โอ้ย
โอ้ย มันจะมีได้อยู่เหือนเลย
คนเฒ่าเขา คนบ่หานเห็นบ่ โอ้ยอยากกินหลามเด้หลามปลาปลาห้วยปลา
น้ำมันบ่ปลาแล้วน้ำเนาะ
โอ้ย
ปลาน้ำก็แล้วแล้ว
นี่แหละ
ได้บ่ห่มคักได้แต่ว่าบ่ตีงกัน เอาแก้ยังบ่นั่งบ่ บ่นั่งเลยบ่
แล้วก็ยังปิ้งนั่นปิ้งนี่ก็นั่งลมกันก็ โอ้โห
โอ้ยนั่งในอูก่อนหาก
ดึกลาตะไว้อัดน้ำกัน
ใบ นี่แหละเนี่ย ใบนี่ก็มีนี่เราอัดได้ บ่หมดดอก
ไปกัน
ใบจะหนาเนี่ยเดี๋ยวเอาตัวบ่งามอัดกับใบ
ไปนี่ป่ะ
แล้วเอาตัวใบบ่งามดิ อัดกับใบอันตัวกินกับปลาเด้อ
เลือกได้
โอ้
กินได้จะหน่อย แต่มันนะ
บ่นะเอาดอก
กินได้จะหน่อยดาม น่ะ ตัวนะ ไป ไม่จ้าน่ะหนวด
เบิ่ง ลองกัน ถาลามปลาอะไรก่อน
เอานี่แล้ว
ผักธรรมศาสตร์เนาะ
เอามาเลยเอาไป งานมันไม่เคยมาเสีย น่ะ นะ ตัวดวงคืออ้างนะ ที่เชื่อ เชื่อละบ่อย ที่ทางแรกก็เลยก็ทางแรก ก็ที่ได้ได้ คือบ่อยจะลวงข้างกลางเลยตักเลย
ยังลามเนาะ โอ้
กินเหล้ากันมัน เอาจอกนั่นก็เช้าๆเนี่ย เอาเลยเอา ลุยเลยต้น ไปหน้าเลยมันถอยหลัง
อืม พอ
บ่เลยอย่างจ้าเลยงานเลย
แล้วบ่เห็น
โอ้หยอดเนาะ
พักแล้วไปนำกันนั่นนี่แหละ
มาเอิ่ม กระปูตัวใหญ่
หลาม โอ้แซ่บเลยกระปูนี่
ครับ
เบิ่งไข่มัน งานนัดไปใช้ยังนัว
โอ้โอ้ยถอยเลยครับ โอ้หมดเรือบ่
ตีนตีนตีน
หมดเรือบ่ ครับ เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย ตัว โอ้ เป็นยอดเนาะ โอ้ส้มพันยาอะไรได้เนี่ย โอ้เสียดายตกอะไรเนี่ยนั่นเลย
หมดเลย จะกินจะทำกินน้ำ
ต่อ ไปเข้ามาอัดอะไรก็ให้มัน นอนจากบาทก่อน ได้เขาเบิ่งนะ
ชุดนำชุดใน
เช้าๆนะ
โอ้ทางบุกก็ได้เลยแบบนี้
สวยมากๆน้องก็บ่วง
นั่งคักแน่เลยมัน
อ่ะกินเลย กินไปกัน อ่ะเดี๋ยวอบยังนั่นบ่
เอามาถวยจ้ะเนาะเอาพ่อนี่ ถวยแล้วนะ นี่แหละของแท้นะ นี่ ถวย โอ้ ของแท้เฮ้ย
นั่นแหละ แต่กล่องใหญ่อยู่ตก ตั้งบับตั้งบายตั้งติวตั้งอะไร
ไม่ได้เอาเลย
นี่แหละ
โอ้ไปทางไหนทางไหน
ไปหลับเลย ตัวเจียวเนี่ย ไปทางไหน ตัวตึก ตัวให้
ตัว
ใหญ่ที่ตก ได้หลับแล้วบุญ
ลงจะได้เนี่ยจะเนี่ยได้ ได้บัตรบาย
ทงกลับจะน่าเคยว่ะ แล้วบอก
เติมแล้วเติมแล้ว
เอาเลยเลยตัวนั้นเลยครับ
ผักเนาะ
ทั้งกระดูกเลย ครับ
นำว่ะ
อืมก็ดีจังเลย
มันบอก โอ้ไม่มันตีเนาะอยู่เพื่อนจะกินมาเนี่ย
ไม่เบื่อ
ดีเลย
เอาให้ผมอยากลามอ่ะเอาดูทำยังไงเราเนาะ ชัดแล้ว
เอาตรงนี้
เออ โอ้หมักเขียดเหมือนเนาะ
เออเนี่ย
เอา เดี๋ยวนี่เดาอ่ะ น่า
อืม
ลืมมัดลูกเมียอยู่บ้านได้กินอาหารดี <laughs> มีอบเห็นนำไหมเนาะ
เห็นได้ไหม
อันตรายมันตอดอันตรายด้วยเด้อ อันตรายนะ
กลางอยู่ตรงไหน ดูไหนเปลี่ยนเหล็กเปลี่ยนเบิร์นเราแค่เนี่ยตั้งเหล็กตั้งแบบมันเหล็กละได้ป่ะเนาะ
คนบอกเลขบอกไอ้เด้อ
บอกเหล็กได้แมลงเขาต้องพันนะเด้อแมลงไง
เอาครับแล้ว
เบิร์นเหล็กออกเอา เด้อ
เลขออก
บ่เราเนี่ย
อ้าวตัวงอนตัวยางมึงงอยงอยงอยตูนกี่มันโชคเจอเลยมานที่โชคจากตากเลย
ยามกินได้ก็กินได้ ยามกินบ่ได้ก็ บ่อันนั้นก็
เออ
กินบ่ได้
เราเก็บบนพูดนั่นคือใช่ไหม เราทำจะเอาไปเถอะ ก่อนเจ้านะเก
นั่งครับคุณฮะ
นะครับหอม
จับ ดู สับมันเด้อเสียดายเลยใส่ไปเลย จะมันล็อกอะไรเนาะ บนเริ่มใช้ไพ่อ่ะ
สดเลย มันวิตามินนะ ล้วนๆนะ
ดีช่องพ่อมันเนี่ย ช่องช้าแล้ว
ไปกินได้ดิทานเล็ก เอามา
มันยังไปดงไปปลามันยังผักเขากินได้แล้วมันละของดีมั้ยว่า
ดีปลอกเนาะ
มัน นะธรรมศาสตร์เขา
ไปกินมาจาก ลองดู
ผักยัง
อ๋อเอา
เห็นนู้นมันไม่เคยกิน
อืม
โอ้ยแห้งครับอาหารจังว่า
เป็นอะไรคมบ่หวาน
บ่จะรถไผ่กับลาบยังสุดยอดมากเลย บ่เบื่อ เห็นบ่
เป็นยังมือกินได้เฮากินได้หมด
โอ้ชมๆเนาะ
คักคักคัก9 โมงแล้วกินข้าวนี่ แล้ว9 โมง
ตัวแล้ว
10 โมงบ่
บอกว่า บ่เคยกินข้าวหมู
โอ้ย ซ้ำเฮาสะอ่อนแต่เฮือนเนาะ
อ๋อ บ่เบื่อบ่
เนี่ยเออเป็นยัง
กูจังคักอันนี้โอ้สิเบื่อ
ตามโตเนาะ
โอ้เบื่อมันลาย
นี่นะมันเขาก็ยังไม่เขา
มันกำลังสดหมด
นี่เขาว่านอนในดินกินในชาย
ก็เราในช่องคนเฮายังหมดเลยเนาะ
มันไม่ว่า
เออนี่
โอ้เฮ็ดแล้วนะ
บ่ได้ว่าเฮ็ดแล้วมันจะกินแล้วเลยเขาเฮ็ดมาแล้วเออ
ตก
เราเฮ็ดมาแล้วมันจะกินแล้ว เกิดมาชาติเดียวมันจะกินกับลิ้น
สดสด ตกนี่นะเลยคามัน คอยกินเนาะ อ้าวพี่น้องเฮากินข้าวกินน้ำแล้วจะน้อยก็สิเก็บขี้เหงื่อจูด หลังจากจูดขี้เหงื่อแล้วก็บางทีก็สิพยายามกลับตัวเฮาใส่ว่าบ่ทันยามซ้ำมื้อเช้านี่ก็ได้ ปนทีมงานเฮาก็ยังปู้อาหารถึกปาก คือเก่า
คืออยาก
ก็เออ
จะลอยน้ำข้างจอ
โอ้ย เออสโลจาสโลจา
เบียร์ได้ยาดมเปิดเห็นได้ยาดม แล้วยาดมเจ้าเห็นบ่ บ่นี่ขยะมัดเป็นมัดขยะ บ่ให้เลือด จุดสิบมัด นี่บ่
บางอยู่ดิ
อย่างไรเขาจะได้ปรึกษาทางไหนบัดนี้ง่ายทางไหนบาทนี่
คนกว่าก็
ฮะ คนกว่ากันเนาะ
ต่อได้แบบนี้นะ
โอ้กินกับพระอิ่มกินกันเนาะ
คนแล้วชมห้วยเป้าพุ่น ชมห้วยเป้าพุ่น
<laughs>
ยังบ่พอ
เอาพี่น้องบัดนี้หลังจากเขาเอาไม้กินข้าวกินน้ำแล้วก็จะเดินทางต่อได้บัดนี้ตักได้พลาดมันสิพาไปทางไหนต่อบัดนี้ ได้ยินข่าวว่าปุ๊นเราจะไปหวยเป้าผมว่าจุดไปนอนสุดก่อนแต่นี่ไปก็ประมาณ6 กิโลกันแหละย่างไปพอแห้งเนาะ
ออกงานมา
โอ้อันตราย อ้าวพี่น้องก่อนอื่นหมดก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใกล้อยู่ใกล้ที่เข้ามาให้กำลังใจเฮาขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อลำๆรวยๆคือเก่า
ลำรวยลำรวย
อย่าเจ็บอย่าจนโชคดีหมดทุกคน